สวัสดีครับ วันนี้เป็นการรีวิวนาฬิกา G-Shock นะครับ จากร้านสยามนาฬิกาเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับ รุ่นที่นำมาแนะนำวันนี้นี่เป็น G-Shock ซีรีส์ใหม่นะครับ เป็นซีรีส์ที่ออกมาต้อนรับปี สองพันสิบห้า เดือนกุมภาพันธ์นะครับ เป็นใช้รหัสย่อ เอ็ม บี นะครับ ไม่รู้หรอกครับว่า เอ็ม บี มันย่อมาจากอะไร ผมดูในทั้งในเน็ตในคู่มือเอกสารบริษัทไม่มีบอกตัวย่อนะฮะว่า เอ็ม บี มันย่อมาจากอะไร ไม่รู้มันย่อมาจาก Men in Black หรือเปล่า <laughs> ที่ว่าผู้ชายในในความดำหรือว่าเอ่อ military black หรือเปล่า เพราะคอนเซ็ปต์ของตระกูลนี้คือดำดำอย่างเดียวฮะดำด้านดำหมดเลยนะฮะ แต่ว่าจะไปเพิ่มสีบนตัวเลขหนึ่งเพื่อช่วยในการมองในที่มืด คือเวลามืดแล้วเนี่ยมันจะมองง่ายขึ้นอีกนิดนึงเทียบกับรุ่นก่อนนะครับ ตระกูลเนี้ยมาทั้งหมด สี่ ตัวนะ มาเมืองไทยผลิตมาทั้งหมด สี่ ตัว มี จี เอ หนึ่งร้อยสิบ จี เอ หนึ่งร้อย จี ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ จี ดี สี่ร้อย แต่ จี ดี สี่ร้อย มาไม่ถึงครับ สงสัยตกทะเลไปนะฮะ มาไม่ถึง มารอดชีวิตแค่ สาม ตัวก็รีวิว สาม ตัวนะครับ ไว้ถ้ามันมาถึงตัวเราค่อยว่ากันอีกทีนะครับ รุ่นนี้เป็นตัวที่เปิดตัวที่กรุงเทพในกุมภาพันธ์ มาถึงสยามนาฬิกาปุ๊บเราก็รีวิวให้เลยนะครับ พวกนี้เป็นสินค้าประกันศูนย์ ซี เอ็ม จี Central หมดนะครับผม ไม่ต้องห่วง มีปัญหาก็ยื่นเคลมกับเซ็นทรัลได้เลยนะครับ หรือถ้าซื้อกับทางเราก็ส่งกับศูนย์เราได้เลยนะครับผม โอเคครับ มาดูกันใกล้ๆทีละหนึ่งตัวนะครับ งั้นเดี๋ยวขอเริ่มจากตัวพิมพ์นิยมก่อน J หนึ่งร้อยสิบ นะครับผม โอเคครับ ขอออกกันนะครับ ครับ โอเค ดูทีละเป็นเปลี่ยนเป็นสีแดงนะฮะ ตอนนี้เป็นสีแดงของเดิมจะเป็นสีดำ เข็มนี้เป็นเข็มขาวของเดิมจะเป็นเข็มเงินนะฮะ จี เอ หนึ่งร้อยสิบ ตัว Black Hawk สีนี้ดำทั้งตัวฮะ ดู นี่ฮะ ดำหมด อันนี้ก็ประกันศูนย์ ซี เอ็ม จี นะครับ ตัวนี้ผลิตที่ China นะครับ เขียน Case in China นะฮะ มีสติ๊กเกอร์ ซี เอ็ม จี หัวนะฮะ หัวตัวนี้เป็นสีเหล็กด้านนะครับ เป็นด้านนะฮะ สายเป็นดำด้าน ตัวอักษร protection ก็เป็นดำด้านนะฮะ โอเค นะฮะ ดูมุมก่อนนะฮะ อ่าฮะ เนี่ยครับ โอเค ให้ดูทุกมุมก่อนนะ คืออยากให้เห็นชัดๆกันก่อน ฟังก์ชันเดี๋ยวแนะนำให้นะครับ โอเค ปุ่มข้างในก็ตรงข้างๆก็สีดำนะครับ ดำด้าน เนี่ยฮะ เนี่ยครับ โอเคครับ ไม่รู้ถูกใจใครหลายคนหรือเปล่า ถ้าชอบความดำน่าจะชอบ โอเค เดี๋ยวดูตัวต่อมาครับ อืม อ่า ตัวนี้ จี เอ ร้อย หนึ่งร้อยนะฮะ ตัว เอ็ม บี เด่นคือตัวเลขไมล์ข้างบนเป็นสีเขียวฮะ แล้วก็เลขนี้เป็นสีเขียวเข้มขาวฮะ ดำหมดฮะ เออ แปลกดีนะฮะ เอาเป็นดำเขียว เนี่ยฮะ ดำครับ protection นี่ก็ดำด้านนะฮะ ให้ดูกันชัดๆ โอ้ เนี่ยดำหัวด้านนะฮะ ตัวนี้ก็ ผลิต ใน China เห็นว่า Case in China ครับนะครับผม โอเคเนี่ยให้ดู อ่ะเดี๋ยวมาดูเทียบกันตัวเมื่อกี้เนาะ ว่าตัวไหนเป็นยังไงดูใกล้ๆขออนุญาตครับ อ่า ใครรักใครชอบใครอ่านี่ฮะจะเป็นประมาณนี้ มันช่วยให้มองเห็นในที่มืดดีขึ้นนี่นะฮะตัวเลขสีเขียวหรือตัวเลขสีแดงเนี่ยครับ อ่า ทุกอย่างเหมือนกันนะขนาดเท่ากันนะฮะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวขนาดเดี๋ยวผมวัดให้นะฮะ โอเค ตัวสุดท้ายจะเป็นแบบไม่มีนะฮะข้างในก็จะเป็นสีแดงนะฮะตัวเลขแดงๆ เนี่ยมีคำว่าช็อค มองไม่ค่อยเห็น shock resist นะฮะถ้าจะไม่อ่านไม่ผิดนะฮะอยู่ในหน้าปัดด้วยนะฮะ ตัวนี้แบบใช้งานง่ายๆฮะ ราคาไม่แรงตัวนี้นะฮะไม่แพง ดูหลายๆมุม เนี่ยฮะ หัวก็ด้านนะฮะ เหมือนกันนะฮะตัวนี้น่าจะเป็น case in China เหมือนกันอ่าใช่ ประกันศูนย์เซ็นทรัล จี เอ็ม จี เหมือนกันนี่ฮะ โอเคอันนี้เริ่มต้นเนี่ยผมอยากให้ดูหลายมุมก่อนนะฮะ โอเค วิธีใช้งานนะครับก็ไม่มีอะไรมากใช้งานง่ายๆนะฮะมีอะไรบ้าง อันนี้นะฮะดูเวลาต่างประเทศได้นะฮะ ตั้งปลุกได้นะฮะ ปลุกได้ทั้งหมด สี่ครั้งในห้าครั้งในหนึ่งวันแล้วก็ตั้งให้มันเป็นสนูแล้วก็ตั้งให้มันร้องเตือนทุกชั่วโมงได้นะครับ ตั้งเวลาถอยหลังได้จับเวลาได้นะอันนี้ก็เวลาปกติ ส่วนวิธีการตั้งเวลาผมไม่แนะนำแล้วนะครับเพราะว่าถ้าสามารถดูในรีวิวเก่าๆผมได้ผมทำไว้เยอะมากเลยฮะมันจะเหมือนเหมือนกันหมดจะเสียเวลานะฮะ โอเคมาถึงเสียเวลาคุณนะฮะคนดูนะฮะ แล้วก็ทำให้คลิปมันยาวไปด้วยนะฮะโอเค มาดูตัวนี้บ้างทำอะไรได้บ้างคร่าวๆนะฮะเอาเอากลับหัวหรือเปล่าเนี่ยไม่กลับเนาะ ก็อันนี้บอกเวลานะฮะ Friday ข้างล่างคือสิบสามเดือนสองนะฮะถ้ากดตรงขวาล่างก็เปลี่ยนเป็นเวลานะครับ ทำอะไรได้บ้างก็จับเวลาได้ตั้งเวลาถอยหลัง ดูเวลาต่างประเทศตั้งปลุกนะฮะแล้วกลับมาหลักๆก็เหมือนกันอยากจะขอร้องเชิงรบกวนรบขอร้องวิธีการตั้งเดี๋ยวดูในรีวิวเก่าได้นะฮะมีทำไว้หมดเลยแต่อยากวันนี้อยากให้ดูเรื่องสีวัสดุนะฮะ นี่ฮะ อ่าโอเค ตัวนี้ก็เหมือนกันแหละฮะ ทุกตัวมี auto light นะฮะพลิกมือแล้วไฟติดหมด โอเคเดี๋ยวลองโฟกัสนิดนึงครับโอเคนี่ฮะก็ นี่เวลานะฮะหน้าเวลากดตรงนี้ก็เป็นหน้าจับเวลา หน้าตั้งเวลาถอยหลัง อันนี้ดูเวลาต่างประเทศได้ก็กดตรงขวานะฮะชื่อเมืองเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนนะฮะ ตั้งปลุกนะฮะแล้วก็กลับมานะทุกตัวมี auto light พลิกมือไฟติดหมดนะฮะเดี๋ยวดูนิดนึงว่าไฟเป็นยังไงนะฮะก่อนจะจบ โอเค สักครู่นะฮะ โอเคนี่ฮะ ไฟเป็นแบบนี้ฮะอันนี้ตัวนี้เนี่ย ถามว่าพอเห็นไหมพอเห็นฮะเป็นไฟประมาณนี้ครับ เห็นเข็มว่าอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยนะครับผม โอเค อ่าครับผม อ่ะโอเค อ่าละเรียบร้อยแล้วก็มีสามตัวนะครับที่เอาวันนี้มาให้ดูนะฮะ อยู่ที่ว่าชอบสไตล์ไหนนะฮะ ก็ลองดูมาดูให้มาดูตัวจริงที่ร้านหรือไม่ก็เรามีบริการส่ง อี เอ็ม เอส แล้วก็ Messenger อี เอ็ม เอส เราส่งให้ฟรีนะครับผม Messenger ถ้าในกรุงเทพถ้าไม่ไกลมากผมก็ส่งให้ฟรีนะแต่ถ้าไกลนิดนึงก็อาจจะต้องตอนนี้ต้องต้องขอรบกวนค่าใช้จ่ายนิดนึงนะฮะแต่กำลังหาวิธีลดต้นทุนตรงนี้อยู่นะครับผมอ่าครับผม อ่าโอเคครับ คร่าวๆประมาณนี้ฮะคือเรื่องลูกเล่นวิธีใช้เนี่ยคงต้องกลับไปดูรีวิวที่เคยทำไว้นะครับแต่วันนี้คอนเซ็ปต์ก็คือเอามาให้ดูว่าหน้าตาเป็นยังไงมันมาใหม่นะครับผม วันนี้ก็ที่รีวิววันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ก็ขอ Happy Valentine กับทุกๆคนนะครับคนที่มีคู่แล้วก็ขอให้มีความสุขมากขึ้นส่วนคนที่ยังไม่มีคู่ขอให้ได้คู่เร็วๆแล้วกันนะครับผม แล้วก็เจอกับผมได้เร็วๆนี้อีกนะครับช่วงนี้มันจะมีมาเรื่อยๆมันมาเยอะแล้วฮะช่วงนี้ผมจะรีบรีวิวให้นะฮะจะได้ดูทุกๆคนนะครับผมขอบคุณมากนะครับจากสยามนาฬิกาครับผมสวัสดีครับ